ในหนังสือพุทธศาสนสุวัณณภูมิปกรณ์นั้นเป็นการนำเอากระเบื้องจานที่หลงเหลืออยู่เพียงบางส่วนนำมาอ่านออกความให้เราได้รับรู้เรื่องราวในอดีตกระเบื้องจานที่หลวงปู่ได้มานั้นส่วนใหญ่เป็นของสุวรรณภูมิและไทยทวาลาวในช่วงที่เรืองอำนาจส่วนกระเบื้องจานของเมืองอื่นๆนั้นมาไม่ถึงมือหลวงปู่บางก็ถูกทุบทำลายบางก็ถูกนำเอาไปขายและมีอยู่ช่วงหนึ่งในหนังสือพุทธศาสนสุวัณณภูมิปกรณ์หลวงปู่เขียนบันทึกไว้ว่าอู่ทองสุพรรณภูมิสุพรรณบุรีพศสองร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งพันแปดร้อยยังไม่เคยมีนักรู้คนใดกำหนดอายุกาลเวลาได้ได้กระเบื้องจานที่อู่ทองมาหนึ่งร้อยหกสิบกว่าแผ่นยังไม่ทันได้อ่านเพราะต้องระวังพวกปากตะบัดกัดข้างหลัง ก็ดีไม่ต้องรู้กันทำได้ตามสบาย จากคำตัดพ้อของหลวงปู่นี้บอกให้เราได้ทราบว่า เมืองแต่ละเมืองนั้นมีการจารึกกระเบื้องจานเรื่องราวของตนเองไว้ โดยเฉพาะกระเบื้องจานของเมืองอู่ทองนั้น ยังมีหลงเหลืออยู่อีกหนึ่งร้อยหกสิบกว่าแผ่นแต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้ถูกนำมาอ่าน ยังมีเรื่องราวมากมายที่เป็นข้อสงสัยโดยเฉพาะเรื่องราวของขอมเมืองละโว ได้สร้างความสับสนให้เกิดขึ้น โดยมีการนำเอาคำว่าขอมไปใช้ให้เข้าใจว่าขอมนั้นคือขแมรแล้วก็ตัดตอนประวัติศาสตร์ของไทยให้เริ่มต้นแค่สมัยกรุงสุโขทัยจากนั้นก็เขียนประวัติศาสตร์ไทยแย่ๆว่าคนไทยนั้นเคยเป็นขี้ข้าของเขมรมาก่อนบรรจุเข้าไปในหลักสูตรการศึกษาสอนกันอยู่อย่างนั้นมาเป็นเวลา ห้าหกสิบ ปีซึ่งในความเป็นจริงแล้วเมืองละโวเป็นเพียงแค่หัวเมืองเมืองหนึ่งของสุวรรณภูมิเป็นเมืองเมืองหนึ่งของคนไทย แต่ค่อนข้างมีความเปราะบาง ขาดความสามารถในการรบพุ่ง ผู้ปกครองเมืองละโวนั้นค่อนข้างอ่อนแอแม้แต่ความคิดที่จะขุดคูเมืองเพื่อป้องกันข้าศึกพวกเขาก็ยังไม่มีแนวคิดที่จะสร้างขึ้นจนกระทั่งเมื่อปีพศเจ็ดร้อยหกสิบหกซึ่งในเวลานั้นเมืองละโวมีขุนเมืองชื่อขุนอู่ศรีเมืองถูกพวกมอญเมืองสะเทิมวรทวายเข้ามารุกราน ซึ่งในเวลานั้นตรงกับขุนร่วงเลืองเลอฟ้าครองกรุงสุวรรณภูมิพระองค์ทรงมีรับสั่งให้ขุนเรืองแสงฟ้าพระราชโอรสซึ่งเวลานั้นครองเมืองเถือมทองอยู่พระองค์ก็ยกทัพไปจูมมอญจนแตกพ่ายไปคำว่าจูมนี้น่าจะหมายถึงจู่โจมหรือโจมตีเมื่อขุนเรืองแสงฟ้าขับไล่พวกมอญไปหมดแล้วพระองค์ก็กล่าวกับขุนอู่ศรีเมืองแห่งเมืองละโวว่า ไม่ไหวละท่านถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้เมืองละโว้ใครมาก็ยึดได้ ขุนเรืองแสงฟ้าจึงต้องสร้างคูเมืองให้ใช้เวลาก่อสร้างอยู่สองปีขุนเรืองแสงฟ้าจึงกลับเมืองสุวรรณภูมิเพื่อไปขึ้นครองเมืองต่อจากพระราชบิดาเมื่อปีพศเจ็ดร้อยหกสิบแปดขึ้นห้าค่ำเดือนสามแต่สิ่งที่เมืองละโว้ทำในขณะนั้นคือการแข็งเมืองขึ้นพระเจ้าเรืองแสงฟ้าก็ต้องยกทัพกลับไปปราบอีกครั้ง หลังจากเมืองละโว้พ่ายแพ้เรียบร้อยแล้วขุนอู่ศรีเมืองขอขมาอภัยและยกลูกสาวชื่อเวียงบุญทองให้โดยที่ขุนอู่ศรีเมืองนี้ก็ยังครองเมืองละโว้อยู่เช่นเดิม ดังนั้นเมืองละโว้จึงไม่ใช่รัฐละโว้ที่ยิ่งใหญ่ ที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาโดยไม่ระบุชาติพันธุ์ ตามจินตนาการของพวกนักวิชาการโดยที่พวกเขาพยายามอธิบายว่าเขมรอยู่ในดินแดนแห่งนี้มาก่อน ซึ่งแท้ที่จริงแล้วหลักฐานตามที่บันทึกจารึกไว้ในกระเบื้องจาน ได้เขียนบรรยายไว้ชัดเจนว่าละโว้คือเมืองของคนไทยโดยไม่มีพวกเขมรเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ใดๆทั้งสิ้นและถึงแม้ว่าเมืองละโว้จะเป็นเมืองที่เปราะบางแต่ก็ได้รับการปกป้องจากกรุงสุวรรณภูมิมาโดยตลอด จากนั้นเวลาผ่านมาถึงปีพศหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองหลังจากกรุงสุวรรณภูมิล่มสลายไปแล้วมาถึงยุคของนครไทยทวาลาวจารึกกระเบื้องจานแผ่นนี้จารึกไว้โดยพระเจ้ากรุงเรืองฟ้าทำให้เราได้ทราบว่าณเวลานั้นเมืองละโวได้ถูกขแมรโดยยโสวรมันเข้ายึดครองเรียบร้อยไปแล้วแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ซ่อนไว้ในกระเบื้องจานแผ่นนี้ก็คือเมืองไทยทวาลาวนั้นได้ลดบทบาทและหน้าที่ของเมืองละโวลงโดยเห็นได้ชัดเจนพระเจ้ากรุงเรืองฟ้าใช้เวลาเพียงแค่สี่เดือนก็สามารถขับไล่ขแมยโสวรมันเอาละโวคืนให้กับขอมฟ้าพวนคำว่าขอมฟ้าพวน เป็นเครื่องบ่งชี้ว่ากรุงไทยทวาลาวนั้นไม่ส่งขุนเมืองที่เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์เข้ามาปกครอง คงแต่งตั้งแต่เพียงผู้ที่มีความรู้ความสามารถนั่นก็คือขอมที่มีชื่อว่าฟ้าพวนในการมาเข้ายึดครองอู่พิมายและละโวของขแมวรมันในครั้งนั้นพระเจ้ากรุงเรืองฟ้าไม่ได้ระบุจำนวนของกองทัพขแมไว้ว่ายกมาจำนวนเท่าใด แต่พระองค์รวมกำลังหมู่ศึกของกรุงไทยทวาลาวแต่พระองค์รวมหมู่ศึกเข้ากับขุนเพชรขุนปลานขุนราชพลีสากอไทย เมืองขวัญและเมืองพะแดงรวมกำลังพลทั้งสิ้นได้ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย นายในจำนวนนี้ไม่รวมกำลังของเมืองอู่ทองเพราะเป็นเมืองด่านหน้าที่จัดกำลังเข้าปะทะกับยโสวรมัน ส่วนเมืองละโวกับอู่พิมายไม่ต้องนับเพราะถูกยึดไปแล้ว ดังนั้นถ้าหากประเมินกำลังของขแมยโสวรมัน ก็น่าจะมีกองกำลังไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น คำถามก็คือยโสวรมันไปเอากองกำลังที่ไหนมามากมายขนาดนั้น ถ้าหากมองย้อนกลับไปในสมัยสุวรรณภูมิโดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าตะวันอธิราช เมืองขแมนั้นเป็นเพียงหัวเมืองเมืองหนึ่งของกรุงสุวรรณภูมิแต่เมื่อเวลาผ่านมาอีกพันกว่าปีขแมเพียงเมืองเดียวสามารถมีกองศึกได้มากถึง เจ็ดหมื่น กว่าคน ส่วนของไทยเราต้องรวมกันตั้งหลายเมืองจึงจะพอสมน้ำสมเนื้อในการขับไล่ขแมร์ซึ่งนั่นบ่งบอกถึงศักยภาพในการขยายพันธุ์ของเมืองขแมร์ หลวงปู่ได้กล่าวปัญหาเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนว่าเมืองไทยนั้นเป็นเมืองพระคนไม่บ้ากามจึงทำให้การเกิดน้อยแต่ไหนแต่ไรมา หลังจากที่ยโสวรมันพ่ายแพ้และหนีกลับเข้ากรุงขแมร์ในปีพ.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นั้นพวกเขาสูญเสียกำลังพลซึ่งเป็นประชากรของประเทศไปเป็นจำนวนมากหลังจากนั้นขแมร์ก็เงียบหายไปอีกหนึ่งร้อยเจ็ดปี จนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เดือนห้ากองทัพขแมร์ภายใต้การนำของสุริยะวรมัน คราวนี้พวกเขารวบรวมคนศึกได้ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ใช้ช่องทางทางทะเล โดยมีเรือศึก หนึ่งพัน ลำ ลัดเลาะมาทางเกาะช้างจากนั้นก็แบ่งกองกำลังออกเป็นสามฝ่ายเข้าทางปากอ่าว สามหมื่น คนเข้าทางพะแดง หนึ่งหมื่น คนและเข้าทางแม่กรองอีก หนึ่งหมื่น คนตามจารึกกระเบื้องจานเล่าว่าในเวลานั้นขุนกงจักฟ้า ครองกรุงไทยทวาลาว พระองค์ไปได้แก้วขวัญฟ้าราศีเมือง ซึ่งเป็นน้องของขุนไทยทัพฟ้าพญาราชบุรีมาเป็นเมีย และมีพระราชโอรสชื่อผ่านเมืองฟ้าจากนั้นเมื่อผ่านเมืองฟ้าขึ้นเป็นหนุ่มฉกรรจ์ได้ไปเที่ยวที่เมืองราชบุรีเกิดพบและชอบพอรักใคร่กับปทุมมาลูกสาวของลุงขุนไทยทัพฟ้าเมื่อนางมีครรภ์จึงได้หนีตามกันมาซึ่งเรื่องนี้ได้สร้างความคับแค้นใจให้กับขุนไทยทัพฟ้าพญาราชบุรีเป็นอย่างมากส่วนขุนกงจักฟ้าพระราชบิดาของผ่านเมืองฟ้าถึงขั้นกับล้มป่วย และสิ้นพระชนม์ลงในที่สุด ในขณะเดียวกันพญาราชบุรีได้เดินทางไปยังกรุงไทยทวาลาว หมายจะเอาเรื่องกับขุนพานเมืองฟ้าซึ่งกำลังจะได้ครองเมืองต่อ และในขณะที่เกิดความวุ่นวายขึ้นระหว่างสองเมืองนี้เป็นช่วงเวลาที่ขแมรสุริยะวรมันยกกองทัพมา ขุนพานเมืองฟ้ากับพญาราชบุรีตกลงจะสู้ศึกสงครามก่อนแต่จากจารึกกระเบื้องจานจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าสุริยะวรมันจะมีกองกำลังมากกว่า แต่หมู่คนศึกนั้นด้อยคุณภาพกว่าของไทยซึ่งพญาพานนั้นได้แสดงให้เห็นว่าคนหลักพันก็สามารถเอาชนะคนหลักหมื่นได้ เมื่อขุนพานเมืองฟ้ารบจนได้ชัยชนะต่อขแมร จึงได้ขึ้นครองกรุงไทยทวาลาวอย่างสมบูรณ์แต่ในขณะเดียวกันลุงขุนไทยทัพฟ้าพญาราชบุรี ได้เรียกเก็บเงินค่าขวัญเมืองถึง หนึ่งพัน ตำลึงทุกปี ซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์พระยาพานเมืองฟ้าตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถึงแม้ว่ากรุงไทยทวาลาวจะมีขนาดใหญ่กว่าเมืองราชบุรีแต่นั่นก็เป็นเมืองของพ่อตา จะรบด้วยก็กลัวเมียจะเสียใจ แต่อยู่ต่อไปเขาก็กดขี่ขุนพานเมืองฟ้าจึงตัดสินใจไปสร้างเมืองใหม่ให้ชื่อว่านครชัยศรี แต่ถึงกระนั้นพญาราชบุรีก็ยังเอื้อมไปถึง เมื่อเรื่องราวมาถึงจุดนี้ขุนพานเมืองฟ้าจึงตัดสินใจทิ้งกรุงไทยทวาลาวหนีไปยังเมืองประเทศราช เมื่อขุนพานเมืองฟ้าไปแล้วราชวงศ์ศรีได้ขึ้นครองกรุงไทยทวาลาวต่อ แต่ถึงกระนั้นก็ยังถูกฆ่าขวัญเมืองเล่นงานอยู่ปีละ หนึ่งพัน ตำลึง เวลาล่วงมาถึงพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำว่าราชวงศ์ศรีหมายถึงกษัตริย์ที่มีคำขึ้นต้นชื่อว่าศรีนำหน้าซึ่งในเวลานั้นก็คือยุคของพ่อขุนศรีถมไทยกับพระมเหสีชแล่มผิวทอง มีพระราชโอรสชื่อศรีเฉลิมฟ้าซึ่งเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้กระเบื้องจานได้สูญหายไป จึงไม่ทราบปีที่แน่ชัดว่าพ่อขุนศรีเฉลิมฟ้านั้นขึ้นครองกรุงไทยทวาลาวในปีพ.ศ.อะไรและมีพระมเหสีชื่อว่าอะไร แต่เพื่อให้เป็นการต่อเนื่องและเชื่อมต่อกับกระเบื้องจานในแผ่นต่อมาหลวงปู่จึงกล่าวว่าศรีเฉลิมฟ้านั้นครองกรุงไทยทวาราวเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย และมีพระราชโอรสชื่อศรีนาวนำถมเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้จารึกกระเบื้องจานของกรุงไทยทวาลาวนั้นไม่มีกล่าวถึงเขมรเลย ถ้าหากนับเวลาตั้งแต่ยุคสมัยสุริยวรมันเวลาก็ผ่านมาแล้วถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีซึ่งอาจเป็นไปได้ว่ากรุงไทยทวาลาวในยามนั้น แม้แต่เมืองของตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดมีสภาพเหมือนตกเป็นเมืองขึ้นของเมืองราชบุรีโดยอาศัยช่วงเวลาที่เมืองไทยทวาลาวอ่อนแอสุดๆนี้ขแมร์จึงน่าจะอาศัยจังหวะช่วงนี้เข้ามาครอบครองเมืองละโว้โดยปราศจากการต่อสู้หรือขัดขืนและเนื่องจากเมืองละโว้ไม่มีขุนปกครองเมืองมีแต่ตำแหน่งขอมเป็นผู้นำสูงสุด เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ขุนศรีเฉลิมฟ้าแห่งกรุงไทยทวาลาวไม่ยอมจ่ายค่าขวัญเมือง จึงเกิดศึกขึ้นระหว่างเมืองไทยทวาลาวกับเมืองราชบุรี พ่อขุนศรีเฉลิมฟ้าได้ปราชัยและสิ้นในสมรภูมิรบ จากนั้นพ่อขุนศรีนานามถมจึงได้ขึ้นครองกรุงไทยทวาลาวต่อ แต่ถ้าหากยังถูกฆ่าขวัญเมืองเล่นงานอยู่อย่างนี้บ้านเมืองก็คงจะอยู่กันด้วยความยากลำบากเมื่อเตรียมการพร้อมแล้วจึงยกพลเมืองจากไทยทวาลาวไปสู่สระหลวงสองแคว ไปสร้างและครองเป็นรัชกาลที่หนึ่งของกรุงสุโขทัย ขุนศรีนานำถมได้นำเอาขุนหญิงพระย่าสาวชื่อรวยรื่นใจเป็นพระอัครมเหสี พระนางรวยรื่นใจทรงประสูติพระราชโอรสได้พระราชทานชื่อว่าขุนร่วงนำไทยเวลาผ่านมาอีกนับสิบปี พระนางก็ได้ประสูติพระราชโอรสอีกองค์หนึ่งทรงพระนามว่าขุนผาเมืองครั้นพ.ศ. หนึ่ พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า พ่อขุนศรีนาวนำถมได้ขึ้นไปถึงสองแคว เห็นว่าชัยภูมิเหมาะสมดีจึงได้สร้างเมืองใหม่ขึ้น ได้ตั้งชื่อว่าศรีสัชนาลัยได้สถาปนาเป็นนครลูกหลวงทั้งให้เป็นเมืองป้องกันหน้าด่านทิศเหนือด้วยและแต่งตั้งให้พระราชโอรสองค์ใหญ่คือขุนร่วงนำไทยซึ่งมีอายุครบยี่สิบปีให้ขึ้นครองเป็นพ่อเมืองกับทั้งได้จัดให้แต่งงานกับแม่นางผิวทองได้ทรงครรภ์และประสูติพระราชโอรสพระนามว่าบางกลางทาว พ่อขุนศรีนาวนำถมนั้นได้กลับมาครองกรุงสุโขทัยตามเดิม โดยมีขุนผาเมืองพระราชโอรสองค์เล็กคอยช่วยเหลืองานราชการโดยตลอดต่อมาขุนผาเมืองได้รับการสถาปนาเป็นพญาฟ้าเมืองและถูกทรงไปเป็นพ่อขุนฟ้าเมืองราชซึ่งในกระเบื้องจานวัดไผ่ล้อมจารึกไว้ว่าเมืองราชสะกดด้วยชอช้างหมายถึงเมืองราชพลีหรือราชบุรี พ่อขุนศรีนาวนำถมได้เสด็จสวรรคตพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดมีพระชนมายุได้หกสิบแปดครองกรุงไทยทวาลาวได้หนึ่งพรรษาไปครองกรุงสุโขทัยได้สี่สิบแปดพรรษาพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดขุนร่วงนำไทยได้เป็นขุนพระเจ้ากรุงสุโขทัยและศรีสัชนาลัย หลวงปู่กล่าวว่าขุนร่วงนำไทยนั้นไม่ได้มีพระราชโอรสเพียงแค่สองพระองค์คือขุนบางกลางทาวและขุนศรีจุฬารัตน์แต่มีพระราชโอรสองค์เล็กอีกองค์หนึ่งซึ่งอยู่คอยช่วยงานราชการและองค์เล็กที่อยู่ใกล้ชิดนี้คงจะก่อเรื่องให้เกิดความวุ่นวาย และมีความประพฤติที่ไม่เป็นธรรมแต่กลับเป็นที่โปรดปรานของขุนร่วงนำไทยสังเกตได้ว่าขุนร่วงนำไทยเลือกที่จะครองกรุงสุโขทัยและศรีสัชนาลัยไปพร้อมกัน โดยที่พระองค์ทรงสั่งให้ขุนบางกลางทาวไปเป็นเจ้าเมืองบางอย่างซึ่งเป็นเมืองขนาดเล็กเทียบไม่ได้กับศรีสัชนาลัยหลวงปู่กล่าวว่าเรื่องราวของพระราชโอรสองค์เล็กของขุนร่วงนำไทยมีเรื่องปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกหลักที่สองและถึงแม้ว่ารอยจารึกนั้นจะลบเลือนจึงไม่สามารถกำหนดได้ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ก็มีอย่างแน่นอนและตลอดระยะการสิบปีนั้นมีเรื่องที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายและความไม่เป็นธรรมขึ้นในบ้านเมืองมากมายและสิ่งนี้ได้สร้างความไม่ปรองดองให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง เมื่อบ้านเมืองขาดความสามัคคีไม่ปรองดองกันพ่อขุนบางกลางทาวถูกส่งไปเป็นเจ้าเมืองบางยางพ่อขุนผาเมืองราชก็ไปอยู่ไกลถึงเมืองราชบุรี โอกาสดีอย่างนี้ขอมลำพองรบแห่งละโว หรือที่คนไทยคุ้นหูกันดีกับคำว่าขอมสมาดโขลญลำพงรบซึ่งเราก็ไม่ทราบข้อมูลว่าพวกขแมแอบเข้ามายึดครองเมืองละโวตั้งแต่เมื่อไหร่และคำว่าขอมสมาดโขลญลำพงรบโดยเฉพาะคำว่าขอมทำให้นักวิชาการดึงความสนใจของคนไทยว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขมร ซึ่งแท้ที่จริงแล้วไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย ปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ขอมลำพองรบก็กรีธาพลทัพละโวมาประชิดทั้งสุโขทัยและศรีสัชนาลัยและในฐานะขุนพระยาเมืองกรุงขุนร่วงนำไทยทรงสู้สงครามประชิดได้ทรงคชาธานออกกระทำยุทธหัตถีขุนพระยาร่วงนำไทยพลาดท่าถูกขอมลำพองจ้วงฟันสิ้นพระชนกลางสมรภูมิรบแห่งนั้นขอมจึงเข้าครองสุโขทัยและศรีสัชนาลัยได้ ขุนร่วงนำไทยได้ครองสุโขทัยและศรีสัชนาลัยอยู่ได้สี่สิบสี่ปีสิ้นพระชนเมื่อพระชนมายุได้เจ็ดสิบสองปี เรื่องราวของการกอบกู้กรุงสุโขทัยติดตามรับชมได้ในตอนต่อไป ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการผลิตคลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณสำหรับมอบ Super Thanks หรือจะให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ตอนนี้ผมมีอาการดีขึ้นตามลำดับแต่ยังคงมีอาการวิงเวียนตกค้างอยู่บ้างและจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทำให้ผมต้องหันกลับมาสนใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แสดงความห่วงใยขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้ขอบคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ